สำหรับอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อกันบ้างนะคะ ส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างเอง ก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรรายงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ขอบคุณครับทีมข่าวของเรายังคงติดตามเส้นทางพายุโซนร้อนนะครับหรือหว่ำก๋อนะครับซึ่งส่งผลทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับโดยเฉพาะทำให้น้ำท่วมขังนะครับตามถนนในตัวเมืองนะครับในหลายพื้นที่ครับและตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าห้วยจระเข้มากนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์ได้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับและพบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากตรงนี้ครับมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น โดยล่าสุดนะครับในอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากแหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในเขตอำเภอเมืองและเขตอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์กว่า 2,030,000 ครัวเรือนมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างอยู่ที่ 6.7 ล้านลูกบาศก์เมตรของปริมาณน้ำความจุอยู่ที่ 26 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างอย่างน้อยอยู่ส่วนการช่วยเหลือนะครับพลตรีเดชอุดมนิชรัตน์ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบุรีรัมย์ได้เตรียมกำลังพลเตรียมความพร้อมนะครับรับมืออุทกภัยที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลพายุหว่ามก๋อนะครับที่พัดผ่านในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยได้มีการจัดชุดช่วยเหลือประชาชนพร้อมเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ครับเตรียมความพร้อมช่วยเหลือและขนย้ายสิ่งของหากเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหากเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บและช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำให้ทันท่วงทีโดยได้มีการติดตามนะครับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของระดับน้ำในพื้นที่5อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำมูลและเป็นพื้นที่ที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมาแล้วส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับกลับพบว่ามีฝนตกตลอดเวลาและจากสภาพที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับในวันนี้ทำให้มีน้ำท่วมขังถนนเนื่องจากระบายน้ำในพื้นที่ทำได้ล่าช้าโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลนอกเมืองในเขตอำเภอเมืองบริเวณถนนคชสารนะครับหน้าสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยและสถานีตรวจอากาศจังหวัดสุรินทร์นะครับมีระดับน้ำนะครับท่วมสูง 3-50 เซนติเมตรการสัญจรผ่านถนนเส้นนี้ครับเป็นไปได้อย่างยากลำบากและขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีครับสั่งเฝ้าระวัง 25 อำเภอในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากในพื้นที่ภาคอีสานยังคงได้รับอิทธิพลจากพายุหว่ามก๋อนะครับจนถึงวันที่ 18 กันยายนนี้และจากอิทธิพลลมพายุหว่ามก๋อยังส่งผลทำให้เครื่องบินสายการบินนกแอร์เที่ยวบินเช้าไม่สามารถลงจอดที่สนามบินนานาชาติอุบลราชธานีได้นะครับเพราะมีเมฆปกคลุมเหนือสนามบินนักบินครับต้องตัดสินใจนำเครื่องกลับไปลงสนามบินดอนเมืองเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารแต่ขณะนี้สามารถขึ้นบินลงจอดได้ตามปกติแล้ว และขณะที่ผมยืนรายงานอยู่นี้นะครับก็คงยังมีฝนโปรยปลายมานะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และคาดการณ์ว่าจะตกไปถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ครับช่วงนี้ไปติดตามชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะครับรายงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรื่องของสภาพอากาศยังคง